YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 14 ตุลาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของเซเนอร์ ลัมเมนส์ในด่านตัวใหม่ของทีม ที่ชั่วโมงนี้ครับต้องบอกว่ากระแสของเจ้าตัวน่ะแรงไม่มีตกจริงๆ หลังได้ประเดิมสนามเกมแรกให้กับทีมไปแล้วในเกมที่เปิดบ้านปรับซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 เมื่อสัปดาห์ก่อน ทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของซานลีนักข่าววงในสโมสรได้เปิดเผยมาว่า เดิมทีสมาชิกในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนเลยครับต่าง support ให้สโมสรเซ็นสัญญากับเอมี่มาร์ติเนสนายด่านตัวเก่าจากแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เนื่องจากตัวของเอมี่นั้นสามารถที่จะเข้ามาและก็สร้างผลกระทบโดยตรงให้กับทีมได้ในทันที และทุกอย่างก็เกือบจะเกิดขึ้นแล้วด้วย แต่ทว่ากับในตอนนี้ครับพวกเขารู้สึกพอใจมากๆกับผลงานในการฝึกซ้อมของเซเนอร์ ลัมเมนส์ตลอดจนถึงการเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมชนะซันเดอร์แลนด์ด้วยไหนจะเรื่องบุคลิกที่โดดเด่นเกินวัยของเซเนอร์ ลัมเมนส์ก็เป็นสิ่งที่นักเตะในทีมชุดใหญ่หลายคนต่างประหลาดใจกันมาก แต่มันก็ถือเป็นการเพิ่มความมั่นใจกับทีมไปในตัวด้วยนั่นเองครับ ส่วนไม่กี่วันก่อนครับทางอดีตกองหลังของทีมอย่างเวสต์บราวน์ก็ได้ออกมาชมฟอร์มการเล่นของเซเนอร์ ลัมเมนเช่นกัน ที่เขาเนี่ยมองว่าฟอร์มของลัมเมนส์นั้นมีหลายสิ่งที่เป็นด้านบวกที่ส่งต่อถึงทีมได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกมเดียวกับทีมแมวดำเท่านั้น เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ในสนามครับนายด่านรายนี้นะมักแสดงความมั่นใจออกมาได้อยู่ตลอด ซึ่งก็ถือเป็นการกระตุ้นนักเตะในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์คนอื่นได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเหล่ากองหลังของทีมด้วยแล้วและตัวของเวสต์บราวน์ที่เคยเล่นตำแหน่งกองหลังมาก่อนนั้นก็ชอบความรู้สึกอุ่นใจที่ส่งมาจากผู้รักษาประตูแบบนี้มากเช่นกันครับ มาต่อกันที่รายงานของทาง Transfer New Life กับข่าวของเจ้าหนู JJ กราเบียลวัย 15 ปี ที่ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมเหลือเกินนะครับ หลายทีมชั้นนำในยุโรปเนี่ยต่างก็อยากจะพลากไปจากแมนยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดครับทาง Transfer New Life ได้อ้างแหล่งข่าวจากทางสเปนของโตโดฟิคาเจสว่าทีมยักษ์ใหญ่อย่างสโมสรเรอัลมาดริดทีมชั้นนำของสเปนน่ะกลายเป็นทีมล่าสุดครับที่ให้ความสนใจจะดึงตัว JJ กราเบียลไปร่วมทีม หลังจากที่ตัวนักเตะระเบิดฟอร์มยิงต่อเนื่องให้กับทีมชุด U18 ของแมนยูไนเต็ดอยู่ณเวลานี้ และจากรายงานเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางเรอัลมาดริดแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมที่กำลังจับตาสถานการณ์ของนักเตะเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากว่าจะอ้างอิงข้อมูลจากทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นเมื่อประมาณ 2 วันก่อน ซึ่งก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเองก็อยากจะได้ตัวแข้งวัย 15 ปีรายนี้เข้าร่วมทีมนั้น ทางทัพผีแดงของเราเนี่ยก็ทราบดีถึงความสนใจจากหลายๆทีมชั้นนำในยุโรปตอนนี้ที่มีต่อตัว JJ กราเบียลอยู่ที่สโมสรนะครับก็ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไป และก็จะไม่ยอมเสียแข้งพรสวรรค์รายนี้ออกจากทีมด้วยเด็ดขาดครับ ต่อเนื่องกับรายงานของฟิคาเจสนะครับเป็นเรื่องในตำแหน่งวิงแบ็กที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นวิงแบ็กขวาหรือว่าจะเป็นวิงแบ็กซ้ายก็ตาม และไม่กี่วันก่อนนะครับเพิ่งจะมีข่าวว่าอาจจะมีการเสริมทีมในตำแหน่งวิงแบ็กขวาสักคนในตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับจากอัปเดตล่าสุดของฟิคาเจสก็ได้เปิดเผยมาว่าแมนยูไนเต็ดได้มองตัวเฟเดริโก ดีมาโกวิงแบ็กซ้ายตัวเก่งวัย 27 ปีของอินเตอร์มิลานและก็ทีมชาติอิตาลีเข้าสู่ทีม ซึ่งก็อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 อยู่ที่ในรายงานนะครับยังเสริมมาอีกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยยังคงไม่พอใจกับผลงานของแพทริก ดอกูที่ซื้อมาจากเลเช่ช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมา และเขาก็ต้องการได้วิงแบ็กที่พร้อมใช้งานทันทีเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคนครับถึงแม้ว่าจะมีดีโก้ เลออนแบ็กหนุ่มวัย 18 ปีที่ก็รอโอกาสอยู่ข้างสนามก็ตาม ทั้งนี้ครับสำหรับผลงานของเฟเดริโก ดิมาโกถือว่ายังคงรักษามาตรฐานผลงานเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องอยู่ในซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวลงเล่นในเซเรียไปแล้ว 6 เกมทำไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญมากๆของทีมงูใหญ่แถมสัญญาก็ยังเหลือถึงปี 2027 ด้วย ซึ่งดูแล้วนะครับหากว่าทีมของเราจะดีลได้จริงก็คงต้องทุ่มหนักพอตัวเลยเลยครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งของดีอย่างอเล็กซานเดอร์ พาโบลวิชกองกลางตัวรับวัย 21 ปีของบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่กำลังตกเป็นข่าวร่วมกับทีมผีแดงของเราอยู่ณเวลานี้โดยตามรายงานของทางพีทโอรุกหัวหน้าบก.ฟุตบอลจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับได้เปิดเผยมาว่าอเล็กซานเดอร์ พาโบลวิชดูจะเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการเติมความแข็งแกร่งในแดนกลางสำหรับตลาดมกราคมที่กำลังจะถึง หรือว่าอาจจะเป็นตลาดซัมเมอร์ 2026 ดูที่ตัวนักเตะนะครับอยู่ในลิสต์เป้าหมายการเสริมทีมของรูเบน อโมริมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อย่างไรก็ตามนะครับสถานะของนักเตะในทัพเสือใต้นั้นก็ดูไม่ต่างจากข่าวก่อนหน้าสักเท่าไหร่คือพาโบลวิชนะถือเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทางแวงซองกองบานีและส่วนตัวผมนะครับก็คิดว่าบาเยิร์นคงไม่ปล่อยง่ายๆอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวนักเตะกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี และก็ได้ลงเล่นไปมากถึง 5 เกมแล้วจาก 6 เกมแรกของลีกปีนี้ ซึ่งดูแล้วนะครับก็คล้ายๆในกรณีของเฟเดริโก ดีมาโกเลย คือถ้าไม่ทุ่มข้อเสนอจริงๆ ก็คงจะเป็นเรื่องยากแล้วครับที่จะได้นักเตะเข้ามาร่วมทีม มากันที่ความเห็นของสตีฟ นิโคลนะครับที่เจ้าตัวที่พูดถึงเหตุผลที่รูเบน อาโมริมไม่ค่อยจะส่งคอบบี้เมนูลงเล่นมากนัก นั่นคือแดนกลางลูกหม้อรายนี้ครับยังขาดประสิทธิภาพด้านเกมรับอยู่ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่รูเบน อาโมริมต้องการอย่างมากในแผนการเล่นของเขา ที่มิดฟิลด์เนี่ยต้องทำได้หมดไม่ว่าจะรุกและก็รับ ซึ่งกับสาเหตุนี้เลยครับทำให้คอบบี้เมนูยังคงไม่สามารถจะเบียดขึ้นมาอยู่ในทีมตัวจริง ในระบบของรูเบน อาโมริมได้นั่นเอง ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับสตีฟ นิโคลได้ให้ความเห็นมาว่า ในความคิดของผมนะคอบบี้เมนูเก่งมากเวลาที่บอลอยู่กับเท้าของเขา แต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้บอลเขากลับทำได้ไม่ดีพอ จริงๆแล้วเขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำไม่สามารถจะหยุดนักเตะคนอื่นไม่ให้เล่นงานแนวรับของทีมได้ และความจริงที่ว่านั่นเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดที่แมนยูไนเต็ดเจอกับระบบนี้ และเด็กคนนี้ก็ยังหาวิธีแก้ไขไม่ได้ ผมคิดว่าด้วยพื้นฐานแล้วเขาอาจจะหมดความท้าทาย แต่เมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรชั้นนำอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องการความท้าทาย นักเตะทุกคนต้องมีส่วนร่วมทั้งสองด้านของสนามไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับก็ตาม และหากว่าจะมีเรื่องหนึ่งที่คอบบี้เมนูยังทำได้ไม่ดีพอ นั่นก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมในการป้องกันนี่แหละ และกับความจริงที่ว่าคาเซมิโร่ได้ออกสตาร์ทก่อนเขาอย่างต่อเนื่องก็บอกคุณได้แล้วว่า มันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาแล้ว ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาต้องรีบปรับปรุงหากว่าต้องการโอกาสลงเล่นที่มากขึ้น มันถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะที่ว่าเขาจะสามารถปรับให้เข้ากับระบบการเล่นของรูเบน อาโมริมได้เมื่อไหร่ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนใดก็ตามที่มีนักเตะที่เขาคิดว่าไม่ทุ่มเทเต็มที่ พอถึงเวลาต้องส่งใครสักคนลงสนาม คนคนนั้นจะไม่อยู่ในความคิดของเขา และยิ่งหากคุณเป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมาเห็นคอบบี้เมนูปล่อยให้คนอื่นวิ่งผ่านไปง่ายๆ แล้วทำเหมือนไม่สนใจ คุณก็แทบจะใส่ชื่อเขาไปอยู่ท้ายแถวแล้วล่ะ มาปิดท้ายกันที่อีกบทสัมภาษณ์ของมาดิอุส คุนย่าแนวรุกของทีมนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าการที่เขาพลาดไปบอลโลก 2022 กับทีมชาติบราซิลเมื่อ 3 ปีก่อนนั้นเป็นแรงผลักดันที่ดีของเขาเลยเลยครับ และการมีชื่อติดทีมชาติทุกครั้ง เขาเองก็พร้อมและก็ยินดีจะทำเพื่อทีมเสมอด้วย ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับมาดิอุส คุนย่าได้ให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนว่ามันกลายเป็นแรงผลักดันที่ดีของผม และทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนสอนให้เราเนี่ยพยายามดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองด้านออกมา มันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะเจอซ้ำ แต่ถ้าว่าประสบการณ์นั้นได้หล่อหลอมให้ผมทั้งในฐานะคนคนหนึ่ง และก็ในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งที่มันดีขึ้น ผมได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน คำตอบเดียวคือทำงานต่อไป เป็นตัวของตัวเองและก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมรู้สึกสงบขึ้นมาก เวลามีการเรียกตัวนักเตะ ผมไม่ได้หมกมุ่นกับวิดีโอหรือว่าช่วงเวลานั้นอีกต่อไป แต่พยายามมองมันเป็นสิ่งที่ผมได้ก้าวข้ามมาแล้ว แต่ถึงจะว่าแบบนั้นตอนที่มีรายชื่อเรียกตัวครั้งล่าสุด ผมอยู่กับครอบครัว เพื่อนก็ยังแซวเลยว่าผมดูประหม่าแต่ผมก็ห้ามตัวเองไม่ได้ มันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของผม เป็นความฝันที่ผมไล่ตามมาทั้งชีวิต และทุกครั้งที่มีรายชื่อออกมา มันก็เหมือนความฝันที่เป็นจริงอีกครั้งนั่นเอง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 14 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ